จากคนรอบข้างจนบางทีเนี่ย
วนกลับมาที่ไทยนิยมค่ะ
เราละเลยไปที่จะ
ไทยนิยมเนี่ยเชิดชูค่านิยม สิบสองประการของ
คิดถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือ
ชาวไทย
คุณพ่อ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ อันนี้คือชื่อเต็มของเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทำไม feedback ที่ได้เนี่ยมันต่างกันเหลือเกิน
ค่ะ
Hobbit นี่โอ้โหเต็มไปด้วยคำชื่นชมต่างๆนานา อาจจะมีคำวิจารณ์เกี่ยวกับ production หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าทุกคนยอมรับว่าดูแล้วมันก็สนุกและดีใช่ไหมคะ แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าไทยนิยมของประเทศไทยเหล่านั้น ทำไมมันถึงได้ก้อนอิฐมากกว่าดอกไม้ ทำไมมันถึงมีคำ
อืม
งาน
วิจารณ์มากมายก่ายกองเยอะแยะไปหมด
ละคร แทรกเนี่ย
ทั้งที่ถึงแม้เราจะบอกว่าถ้าเทียบกันด้าน production
ใกล้กับผมมากขึ้นก็คือป้อมนะครับก็เป็นเป็นเป็น
และเงินทุนแล้วยังไงก็สู้ The Hobbit ไม่ได้
เป็นวัยรุ่น ที่
แต่คุณต้องต้อง
มนุษย์จริงๆนะครับ
มองแล้วก็รู้สึกว่า
ที่ที่วันหนึ่งที่มันมีบางอย่างเกิดอะไรบางอย่าง
ไทยนิยมนี่เขาก็พยายามทำให้มันดีกว่า มาตรฐานไทยทั่วไป หรือว่าอาจจะดีเท่าๆกับมาตรฐานหนังหรือว่าละครของไทยที่ที่ดีนะคะ คือว่าไม่ได้เป็น
ค่ะ
production ที่แย่เอาง่ายๆ
ค่ะ
ก็คือถ่ายออกมาดูสวยสดงดงามอะไรพอสมควร
ค่ะ
ดิฉันว่าปัญหาแรกนะคะ ที่ไทยนิยมเนี่ย
เราจะหาทีมงานที่เชื่อมั่น
มันแม่ดูแล้วมันขัดใจหรือว่ามันไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจได้มากเท่ากับที่
ในหลักวัฒนธรรมประจำชาติ
Hobbit มันทำกับคนทั้งโลกเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
มันเป็นเพราะว่าคุณตั้งใจเกินไป
ค่ะ
อืม
คุณเข้าใจไหมคะว่าเวลาเด็กสั่งถูกสั่งให้ทำอะไร เด็กไม่อยากทำค่ะ
อา
ค่ะ
คือตั้งใจสอน
ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ผู้ใหญ่ทุกคนก็เหมือนกัน ยิ่งเป็นผู้ใหญ่บางทียิ่งอีโก้สูง
อา
ทำไมจะต้องมาสั่งให้ฉันทำหรือฉันเชื่อสิ่งนี้ล่ะ
อืม
มัน
ค่ะ
อืม
มันจงใจเกินไปหรือเปล่า นี่คือปัญหาที่บทนะคะ บทและวิธีการนำเสนอ ซึ่งเชื่อว่ามันอาจจะเป็นที่คุณภาพของการเขียนบท หรือว่าเป็นที่ทัศนคติของผู้สั่งทำหรืออะไรก็ตามนะคะ
ดิฉันว่าทัศนคติอะเป็นเรื่องใหญ่ เราพูดกันเสมอนะคะว่า อย่าได้ลืมวัยเด็กของแต่ละคน ดิฉันว่าหนังไทยมี
อืม
การไม่ข่าวสื่อทางศาสนา
ปัญหาในเรื่องการ ลืมช่วงวัยที่ผ่านมาแล้วของตัวเอง
ถ้าเรา
ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก
ค่ะ
วัยรุ่น หรือว่า First jobber <chuckles>
ก็ แน่นอนว่า
อา
ลืมไปหมดแล้ว
มันเลยทำให้มันไม่จริงใช่ไหมคะ?
มันเลยทำให้
อา
ใน
เกิดความไม่สมจริงเกิดขึ้นมากมาย
part ของผมที่จะบอกเราว่าถ้าคุณทำอะไรที่
คือหนังที่มันสั่งสอนเด็กเนี่ยอย่างที่บอกว่ามัน
ค่ะ
ไม่ได้ยึดกับผม
จะต้องน้ำซึมบ่อทราย
เกิดปัญหา
ค่ะ
มันไม่ใช่สึนามิที่โถมเข้าใส่ตัวคุณแล้วก็บอกว่าจงเชื่อ
เลย บางครั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องทำให้ชีวิตคุณพังมันอาจจะทำให้
จงเชื่อจงเชื่อ
มีความมี passion ในการทำงานมี
อันนั้นไม่ใช่นะคะคือหนังที่มันจะสั่งสอนคนได้เนี่ย
มี point ที่เขาต้องการที่จะเสนอทุกอย่างมีเหตุผลที่ที่
คุณต้องไม่รู้สึกว่าถูกสั่งสอนอยู่ คือ
เออ
หนังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่จะใช้ในการกล่อมเกลาทางสังคมหรือว่าปลูกฝังค่านิยมอะไรก็ตามหนังและละครเป็นเครื่องมือที่ดี
ไม่มีใครสามารถเถียงเขาได้ซึ่งนี่เป็นเป็นคุณสมบัติของผู้กำกับคนหนึ่งที่ เราในฐานะนักแสดง อยากที่จะมีมีอะไรก็ปรึกษากันได้อะไร
ที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะกับ
ค่ะ
เงี้ยก็
เด็กๆเนี่ยมันเข้า
รู้สึก happy
อืม
ใจง่าย
กับพี่เขามากแล้ว
มันไม่จ
อืม
ก็
มันไม่จริง มันไม่เขาเรียกไม่จริงจังมันไม่
happy กับทีมงานด้วยแบบทีมที่เขา
ค่ะ
พยายามยัดเยียดแต่เราดูแล้วเราก็คล้อยตามเราก็เชื่อไปเองนะคะ
มีอะก็ สนุกมาก
แต่ปัญหาของไทยนิยมก็คืออย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
มันพยายามทำให้เราเชื่อเกินไปจนเรารู้สึกว่าฉันไม่เชื่อ ทั้งที่บางที
อืม
อา
จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อ เพราะว่าอย่างไทยนิยมเนี่ย แต่ละเรื่องมันก็เป็นค่านิยมหลักๆดาษดื่นมากๆนะคะเช่น
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะ ต้องเคารพกฎหมายนะ ต้องเอ่อ
เอาอย่างงี้ดีกว่า ฟังโดยทั่วไปมันดูดีอะ
ใช่
ใช่ มันก็ถูกต้องแล้ว ไม่มีอะไรผิดเลย
อืมแต่ปัญหาก็คือมันถูก force มันถูกสาดใส่หน้าเรา
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
ฟังดูเหมือนเขาลืมแก่นของ อะ วิชาการละครเนี่ย เขาว่าการละครมีไว้เพื่อการบันเทิง
ค่ะ
เ
อืม
ค่ะ
พื่อความบันเทิง แล้วคุณจะใส่อะไรนอกจากนั้น มันก็คือนอกจากความบันเทิง
อืม
แต่ถ้าลืมความบันเทิงไปเสียแล้วมันไม่เวิร์ก
อืม
ถูกต้องในเมื่อคุณเลือกเอาสื่อบันเทิง
อืม
เรื่อง
มาเป็นเครื่องมือในการกล่อมเกลาสังคมเนี่ย
เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่
แล้วคุณทำให้มันไม่บันเทิงอะ แล้วมันก็ได้สูญเสียความความศักดิ์สิทธิ์ของเครื่องมืออันนั้นไปนะ นี่ปัญหาที่หนึ่งนะคะแต่คุณผู้ชมปัญหาที่สองที่
เข้าใจ ไม่ไม่ได้อยากทำให้ให้ให้หนังดูเข้าใจยากหรือดูดูลำบากอะไรเงี้ย
เราคิดว่ามันมีปัญหามากกว่าปัญหาที่หนึ่งก็
ค่ะ
อยากให้เข้าใจง่ายๆดูแล้ว
คือว่า เราตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
get อะค่ะ
ที่คนดูแล้วมันไม่อินเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าคนโดนบังคับให้เชื่อหรือว่ารู้สึกว่าถูกสั่งสอนอยู่อย่างเดียวหรือเปล่า แต่เป็นเพราะว่าตกลงไอ้ค่านิยม สิบสอง ประการที่ว่านี้เรานิยมจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
คืออย่าง The Hobbit เนี่ยพูดมาไม่มีใครเถียงได้เลย ทุกคนคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ความเสียสละเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
มิตรภาพต่อเพื่อนเป็นสิ่งที่ดี
อืม
การเอาชนะใจตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนให้คุณค่า
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เป็นแบบขึ้นมาลอยๆ แต่ว่าค่านิยม สิบสอง ประการเนี่ยหลายอย่างนะคะ เป็นอย่างที่ที่พี่เบียร์บอกว่ามันก็เป็นสิ่งดีๆทั่วๆไปที่ทุกคนเขาก็คงจะต้องเชื่อกัน กตัญญูต่อพ่อแม่ประหยัดอดออมอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาดูกันจริงๆแล้วเนี่ย มันมีค่านิยมอีกหลายๆอย่างที่มันไม่ได้สอดคล้อง หรือว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเชื่ออยู่ในชีวิตเราจริงๆ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ฟังดาดดื่นทั่วไป
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เรายึดมั่นในจิตใจของเรา
ค่ะ
ดิฉันว่าปัญหาของมันก็คือว่าอย่างงี้ การสร้างตัวละครของหนังแห่งความไม่สมจริงเหล่านี้ค่ะ สร้างค่านิยมหรือว่าคุณงามความดีเนี่ยขึ้นมาครอบกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต
อืม
อืม
นั่นแหละคือปัญหาของมัน
ค่ะ
คุณลืมทำให้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวละครเนี่ยเป็นมนุษย์
อืม
ขึ้นมาซะก่อน เมื่อไม่มีความเป็นมนุษย์น่ะ เป็นตัวละครเฉยๆ แล้วก็เอาคุณงามความดีมาเสียบ
แบนๆ อะฮะ
ไปตามเนื้อตามตัวตามหัวตามหาง มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น มันไม่สามารถจะสื่อสารออกมาได้งานศิลปะคืองานต้องสื่อสารกันด้วยความรู้สึก
อืม
และความเข้าใจด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออกอะค่ะ
อืม
ซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่การท่องเปล่าๆอะ
อืม
เวลาคุณออกอะไรมาก็ตามให้คนท่องอะ แล้วก็เอาสิ่งที่ท่องนั้นออกมาทำเป็นหนัง คุณก็จะได้ฟีลแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะ มันไม่ใช่ความเข้าใจ
อ่า